초콜릿은 달콤해.
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง kimhann TV อีกแล้วนะคะ ไม่ได้เจอทุกคนนานมากๆเลยและฮันนาหายไปนานมาก ขอยอมรับเลยนะคะว่าที่หายไปเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ แต่ว่าฮันนาขี้เกียจนั่นเองนะคะ แต่เนื่องด้วยโควิดระบาดรอบที่สามนะคะ มันทำให้ฮันนาแบบว่าเบื่อมากๆ ไม่มีอะไรทำกินนอนกินนอนฮันนาก็เลยตัดสินใจที่จะกลับมาทำคลิป YouTube ใหม่นะคะ ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยเป็นลุคแบบอย่างที่เห็นกันเลย เป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าหญิง มีความชมพูชมพู งาน glitter หวานๆใดๆอะไรอย่างนี้เลยนะคะ ก็ไม่รอช้านะคะ ใครอยากได้ tutorial ลุคนี้เนี่ยไปดูกันได้เลยค่ะ อ่าทุกคนนี่นะคะหน้าสดของฮันนาเลย มีความไม่มั่นใจคูณร้อย จะรีบๆแต่งหน้ากันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะฮันนาก็จะฉีดสเปรย์ด้วย So Natural นะคะ ฉีดไปเลยค่ะ นี่อย่างนี้เลยนะคะ คือแบบทุกคนมีความไม่มั่นใจแบบมากๆนะคะ เพราะว่าอ้วนขึ้นด้วย แล้วก็หน้าสดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรีบๆแต่งหน้ากันดีกว่านะคะฮันนาจะใช้รองพื้นของ Innisfree นะคะบีบเลย แต่สีเนี่ยแอบเข้มนะคะฮันนาก็เลยจะผสมกับของ Peripera เนาะ แต่งหน้าลุคนี้เนี่ยฮันนาจะพยายามแต่งให้เร็วนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาไปเลยค่ะ
앞에만 보게 하늘은 언제나 yeah, 너의 등 뒤
อย่าลืมทาคอด้วยนะคะทุกคน
감은 거울에 들여 노래 마치 물을 삼킨 듯
เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปฮันนาจะ shading หน้ากันเลยนะคะ เป็นของ Too Cool for School นะคะ เฉดจมูกให้สุดไปเลยค่ะทุกคน ดั้งเราจะมาแบบว่าเน้นๆ ปังๆ ปัวๆไปเลยนะคะ เราจะเน้นตรงนี้เยอะๆนะคะ จริงๆเนี่ยการ shading ก็ต้องแบบว่าเฉดให้เหมาะกับรูปกรอบหน้าของตัวเองด้วยเนาะ ดั้งจะได้โด่งๆนะคะ เห็นความแตกต่างไหมคะ เฮ้ย มันจะเห็นไหมเนาะ โอเค ฮันว่าดั้งเริ่มมาแล้วนะ ต่อไปก็กรอบหน้ากันเลยนะคะ เราจะใช้สีที่เข้มที่สุดนะคะ
나의 강박이 도도지지 않게 나가 널 끌어당겨 가눠줘.
ลืมบอกเลยทุกคน เราจะใช้แต้มสีตรงกลางนะคะ มาทาตรงนี้ด้วยเพื่อให้แบบว่าหน้าเนี่ยมีความแบบ มันลึก มันดู มันดูลึกอะทุกคน เออ แค่ตรงนี้พอแล้ว ต่อไปงานตานะคะฮันนาก็จะใช้ของนี่เลย เป็นแบรนด์คีลืชีนะคะ ถ้าให้คนเกาหลีอ่านเนี่ยจะอ่านว่าคีลืชี แต่ว่าภาษาอังกฤษมันเขียนแบบ Kirsh อะไรอย่างเงี้ย มันอ่านประมาณนี้นะคะ ซึ่งฮันนาจะอ่านว่าคีลืชีนะคะทุกคน นี่เลยจะเป็นสีหลุมนะคะ สีสวยมาก อย่างแรกเลยนะคะฮันนาก็จะแต้มสีนี้บนเปลือกตาฮันนาค่ะ เอาจริงจะบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยสีแบบว่าติดทนมาก แล้วก็สีชัดมากด้วยทุกคน ซึ่งเวลาทาเนี่ยต้องระมัดระวังด้วยนะคะ กระจกไปไหน กระจกหาย เจอแล้วนะคะ ก็จะทาบนเปลือกตาเลย
흐릿해진 시야 사이로 비춘 불
นี่เห็นไหมคะ สีเขาเนี่ยชัดมาก แล้วก็แบบสีละมุนมาก สวยมาก เจ้าหญิงสุดอะไรสุดนะ แนะนำให้ไปซื้อจริงๆราคาก็ไม่เกินห้าร้อยแน่นอนนะคะ ที่มูติขายนะคะฮันนาไปซื้อที่มูติสาขาเมกะบางนามา ตอนแรกที่เห็นเนี่ยซื้อเพราะว่าแพคเกจจิ้งล้วนๆแต่ไม่คิดว่าแบบเนื้อจะดีขนาดนี้อะแล้วเราก็จะมาบิ้วตรงปลายตาอีกนะคะ ให้มันฟุ้งๆเป็นแบบสีชมพูไปเลย เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะฮันนาก็จะใช้สีน้ำตาลจากอันนี้เลย มาลงบนปลายตาเปลือกตรงนี้นะคะ จริงๆลุคนี้เนี่ยฮันนากะว่าจะไม่แต่งให้ยากเย็น แล้วก็แต่งแบบดูง่ายๆสุด แล้วก็ขั้นตอนเนี่ยน้อยสุดอะไรสุด ตาแล้วก็ดูแบบว่าลึกดูแบบมีอะไรมากขึ้นนะคะ และที่เหลือนะคะฮันนาแนะนำให้แบบว่ากรีดตรงปลายตาลงมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้สีอ่อนอันนี้เลย มาทาตรงใต้ตาตรงนี้เลยค่ะ น้องเขาจะแบบว่าเป็นสีสว่าง ก็ทำให้ตาเรานะคะ จะดูโดดเด่นมากขึ้นแน่นอน
전 생각 대체 뭐야 너는 비
แล้วเราจะใช้สีน้ำตาลที่เหลือเนี่ย มาวาดตรงนี้ให้เป็นแบบเหมือนเรากำลังวาด dolly eye อยู่อะค่ะ แต่ว่าอย่าเยอะนะ เดี๋ยวมันจะแบบดูโป๊ะ เห็นความแตกต่างไหมคะ ตรงนี้จะแบบมีความนูนๆ ตรงนี้จะไม่ค่อยมี dolly eye เราก็สร้างเองทำเองได้นะคะ ไม่ต้องไปเสียตังค์ที่คลินิกแพงๆเลย เสร็จปุ๊บฮันนาขออนุญาตลง glitter นะคะ นี่สีนี้เลย จะใช้นิ้วเลยนะคะ ทุกคนดูแบบว่าน้องแบบละมุนมาก เราจะป้ายตรงกลางกลางเปลือกตาเลย ละมุนมากทุกคน สีสวยมาก และเอาที่เหลือนะคะ มาป้ายตรงใต้ตาได้เลยค่ะ ไม่พอนะคะ เราจะใช้สีนี้เหมือนเดิมเลย มาทาหัวตานิดนึงค่ะ ยังไม่จบนะคะฮันนาขอบิ้วตาด้วยการใช้สีน้ำตาลนะคะ นี่เลย อันนี้เป็นของเพริเพล่านะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเข้มเนี่ยในการบิ้วตรงปลายตาหรือหางตานั่นเองนะคะ ให้แบบว่าตาเราเนี่ยมีบล็อกตามากขึ้น อีกฝั่งด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ มาถึงงานกรีดอายไลเนอร์แล้ว เร็วมากๆทุกคนลุคนี้เนี่ยไม่เสียเวลาเลย ปังมาก เร็วมาก สวยและเร็วด้วยนะคะอายไลเนอร์นะคะ เราจะกรีดแบบว่ายาวๆเลยนะคะ ตาเรามันจะได้ดูหวานๆเลย
아니라는 거야. 무슨 말을 해도 핑계처럼 들릴 테니까 일단은. I love you, baby I need you. 이렇게
นี่เลยนะคะอายไลเนอร์เราเนี่ยไม่ได้กรีดแบบว่าหางตก แต่ว่ามีกรีดแล้วก็หางขึ้นนิดเดียวแบบจี๊ดเดียวเท่านั้นนะคะ มากรีดข้างหนึ่งต่อกันเลยค่ะ กลัวกรีดไม่เท่ากัน ยังไม่จบแค่นี้นะคะฮันนาก็จะเติม glitter เป็นของ Etude เลยฮันนาจะเติม glitter ตรงใต้ตานะคะ เพื่อให้ตาเราเนี่ยดูวิ้งแล้วก็วิ้งว้าววิ้งว้าวเอ้ยควรจะเป็นวิ้งวับหรือเปล่าเออเพื่อให้ตาเรานะคะมีความเป็นวิ้งวับวิบวับมากขึ้นค่ะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหมคะ ตาข้างนี้ก็จะแบบว่าดูหวานขึ้นขึ้นมาทันทีเลย
트로피카의 저 태양 빨간 빛
แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยน้องเขาหน่อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเลย ดัดขนตา แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะฮันนาจะใช้เป็นของ Clio นะคะ ดัดขนตาสุดๆไปเลยค่ะ
짜증나 지겹도록 말했어.
คนลองคิดดูดิฮันนาต้องแบบว่างขนาดไหนอะ
속고 저 는 악몽 이젠 그 내 게
และจะบอกว่าวันนี้ฮันนาจะแต่งหน้าแบบจัดเต็มแบบนี้นะคะ ไปบ้านแชร์ผู้ที่เป็นเพื่อนสนิทของฮันนานั่นเองนะคะ แชร์จะต้องตะลึงมากแน่ๆอะทุกคน ปัดไปเลยนะคะ ให้ยาวให้ได้มากที่สุด
자신 있어.
Yeah, 네 날개도 나와 같
ต่อไปเลยงานคิ้วนะคะฮันนาจะใช้เป็นของ Everpink นะคะ เป็นแบรนด์ไทยที่แบบว่าทำที่เขียนคิ้วได้ดีมากฮันนาชอบมาก เขียนลื่นนุ่มราคาย่อมเยาที่สำคัญเป็นแบรนด์ไทยด้วยอยากให้ support กันนะคะ เขียนลื่นมากๆนะคะ
붉은 채
We got that boom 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 boom.
เราจะใช้ฝาที่ปัดอย่างนี้เลยนะคะ ที่ปัดเขาน่ารักมากอะทุกคน ปัดคิ้วเลย
Oh, oh, 난 잊어버렸 죠 버렸죠.
อีกฝั่งนะคะ คิ้วเราเนี่ยจะเขียนแบบไม่โก่งมากนะ เพราะว่าจะได้ดูหวานๆ ตรงแต่ก็ไม่ได้ตรงขนาดนั้นนะทุกคน ตรงแล้วก็แอบมีโค้งนิดนึง ต่อไปงานแก้มนะคะฮันนาจะใช้ของ ทรี ซี อี อันนี้เนี่ยดีมากอีกแล้วอยากจะแนะนำให้ทุกคนไปใช้เพราะว่าสีเขาเนี่ยละมุนแล้วก็สวยมาก เราจะเน้นปัดแบบว่าฟุ้งๆไปอย่างนี้เลยนะคะ ทั่วแก้ม ในกล้องเนี่ยสีแก้มจะไม่ค่อยเห็นตลอดเลย ซึ่งฮันนาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมอ่ะปัดฟุ้งๆอย่างนี้เลย
있는 그대로 지금 느낌 그대로.
เสร็จแล้วนะคะจะใช้ของเซซานการปัดแก้มแค่บริเวณช่วงนี้นะคะ ให้น้องเขาเนี่ยมีความผ่องมากขึ้น ให้แบบเป็นวงกลมเลยนะคะแล้วเราจะมีความผ่องมากขึ้น ปัดตรงจมูกด้วยนะคะ ตรงคางด้วยหน้าผากด้วยนิดนึง ต่อไปนะคะ มางานไฮไลท์เลยฮันนาจะใช้ของ ทรี ซี อี นะคะ สีตรงกลางอันนี้เลยค่ะ เร็วมากทุกคนลุคเนี้ยแป๊บเดียวเองปัดไปเลยค่ะ จะบอกว่า highlighter ของ ทรี ซี อี คือแบบสวยละมุนมากคุ้มด้วยนะคะ ให้มาสามสีกันเลยทีเดียว มีปัดตรงปลายจมูกด้วยนะคะ จมูกเราจะได้พุ่งที่สุด
네가 부르는 나의 이름이
ทุกคนสุดท้ายแล้วคือแบบไวมาก ก็งานปากนะคะนาจะใช้ของ Peripera เลย ตัวนี้เนี่ยได้มาจากเพื่อนสนิทนะคะ นานแล้วแล้วสีก็คือแบบจำไม่ได้ว่าเป็นสีอะไร แต่ว่ามันเป็นสีชมพูที่แบบว่าหวานดูเจ้าหญิงอะไรอย่างนี้เลย ทาไม่หมดนะคะ ทาแค่ เป็นจุดแล้วก็เม้มปากเอา อุ้ยทุกคนพอมีสีในปากอะทำให้หน้าเราดูแบบมีสีสันขึ้นมาสิบเท่าเลย เสร็จแล้วนะคะลุคนี้ แต่ว่าฮันนาขออนุญาตไปทำผมใส่อ c เซสซอรี่แล้วก็กลับมาในลุคแบบว่า finish look จริงๆกันเลยนะคะ ฮิงเสร็จแล้วนะคะกับลุคเจ้าหญิงเจ้าหญิงของเราฮันนาได้ทำผมแล้วก็ใส่อ c เซสซอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งลุคนี้เนี่ยง่ายมากๆ ไม่ได้มีความแบบยากอะไรเลยฮันนาแต่งหน้าไปแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีเองนะคะ ก็ฮันนาขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาดูคลิปนี้ของฮันนาและอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ติดตามฮันนากันไปเรื่อยๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ฮันนาเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
날 볼 수 있는.